สวัสดีครับ กลับมาพบกับร้าน SYNK Smart Shop กันอีกครั้งครับ วันนี้นะครับเป็นคิวของรถสไตล์ออฟโรดนะฮะ เป็นรถจี๊ปนะฮะ ตัวใหม่นะครับเพิ่งออกมาเราจะมารีวิวกันนะครับ ตัวนี้นะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นจี๊ป อ่าสเกลนะครับหนึ่งต่อสิบสองนะฮะขึ้น สองจุดสี่ จี นะครับ เป็นตัว Limited Edition นะครับ ลายแบบสไตล์แบบ Camel นะฮะ ตัวนี้นะครับนี่ กล่องสีเหลืองสวยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวตระกูลเดียวกันกับพวกอ่า เอ็ม เอ็น เก้าเก้า อะไรพวกนี้นะฮะ ก่อนหน้าที่เคยออกตัวพวกนี้มานะ ตัวนี้เป็นลายแบบพวกสาราอาณาจักรแล้วก็มีตัว เอ็ม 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 เอ็น เก้าเก้า เอส นะ สีเงินบรอนซ์นะฮะ ตัวนี้เป็น เอ็ม เอ็น เก้าแปด นะครับ รุ่นของเขานะ เอ็ม เอ็น เก้าแปด อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะรีวิวด้านในกันว่ามีให้อะไรมาบ้าง นะครับ อ่า นี่นะครับตัวรถ แล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มานี่ครับ มีชุดแต่งนะ ชุดแต่งมีคู่มือหนึ่งใบ แล้วก็ มีสติกเกอร์นะฮะ สติกเกอร์ Camel อ่า ตัวนี้เลย เอาไป ติดแต่งกันได้สวยงามนะครับ ตัวนี้นะ ผมถือว่าให้มาเนี่ยนะฮะ ค่อนข้างเยอะนะฮะ นี่นะครับ ตัวสติกเกอร์เนี่ยเอาไปติดผมว่าสวยนะ อ่า เหมือนของจริงเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันหน่อย ตัวรถ ว้าว ตัวรถก็สีสวยนะครับ นี่นะครับ สีแบบเป็นสีเหลืองออกเป็นแบบ อ่า สีเหลืองอ่อนๆนะครับ ออกด้านๆหน่อยนะ ผิวสัมผัสดีนะฮะ ตัวรถนี้นะฮะ นี่ด้านหน้านะฮะ ด้านบนมีแผงไฟนะฮะ ไม่รู้ว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ ให้ดูด้านข้างนะครับ จริงๆก็คือตัวเหมือนพวก เอ็ม เอ็น พวกนั้นเลยฮะ แต่อันนี้เป็นแบบเป็นอีกลายหนึ่งลายมาใหม่นะครับ ตัวนี้นะ นี่ด้านล่างนะครับ สวมด้านล่าง เหมือนกันนะฮะ โครงนะฮะ โครงรถตรงนี้นะฮะ คัสซีตรงนี้เป็นเหล็กนะฮะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะฮะ ระบบก็น่าจะเป็นพวกเลี้ยวเซอร์โวเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลอง test กัน อ่า ที่ชาร์จนะครับ ให้ที่ชาร์จแบตมาเป็น ยู เอส บี แบบนี้นะฮะ แจ็คดำนะฮะ อ่า โอเค ที่เก็บแบตปกติจะอยู่ด้านหน้านะครับ เหมือนเดิมนะ อ่า โอเค นี่นะครับ แบตที่ให้มาเป็นแบต เจ็ดจุดสี่ นะฮะ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เป็นแจ็คดำแบบนี้นะ นะครับ เป็น ลิออนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลอง test เลย รุ่นนี้เป็นช่องเก็บแบตอยู่ด้านหน้านะฮะ แบตสำรองเรามีขายเลยครับ ตัวนี้นะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ เอ่อ นี่นะครับ on off อยู่ด้านล่าง อ่า เปิด on off ปุ๊บนะครับ จะมีไฟกระพริบที่ด้านหน้านะครับ นะ ด้านบนแผงไฟด้านบนติดนะครับ ทำงานนะครับ แสดงว่าใช้งานได้จริงนะครับ ด้านหลังนะครับ นะ มีไฟ สองจุดนะครับ นะ โอเค นี่นะครับ ให้ดูตัวรถก่อน ส่วนรีโมท เป็นรีโมทแบบนี้นะครับ สองจุดสี่ จี นะครับ ตัวนี้ล็อก น็อตไว้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอใส่ถ่านแป๊บหนึ่ง ตัวนี้เพิ่งออกมาเลยนะฮะ ใช้เป็น สอง เอ นะครับ สี่ก้อน โอเคสวิตช์อยู่ด้านบนนะฮะอ่ะตอนนี้นะครับพอเปิดสวิตช์รถจูนกันเรียบร้อยเนี่ยสังเกตนะครับไฟที่กระพริบเนี่ยด้านบนจะหยุดไปหายไปเลยด้านล่างจะเป็นไฟค้างนะฮะ นะฮะ ด้านหลังก็ไฟติดค้างนะเดี๋ยวเรามาลอง test รถวิ่งกันนะฮะ นี่นะครับ รถวิ่งเวลาวิ่งนะสังเกตนะครับไฟด้านหน้าติดไฟด้านบนจะติดด้วยนะฮะนี่เดินหน้านะครับ ไฟด้านหลังก็ติดนะเดี๋ยวผมลองถอยหลัง ถอยหลังไฟก็ยังติดนะ ไฟท้ายติดนะฮะ ถ้าเดินหน้าถ้าเดินหน้าอย่างเงี้ยไฟท้ายด้านล่างจะไม่ติดนะฮะถ้าถอยหลังไฟท้ายจะติดนะฮะทำงาน อ่าตัวนี้นะครับล้อเอียงนะฮะมันจะมีตัวปรับให้นี่นะฮะปรับที่ตรงนี้นะครับ อ่าปรับ balance ซ้ายขวานะครับเวลารถไปถึงเนี่ยบางทีอาจจะเอียงจะอะไรปรับได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเลี้ยวแบบนี่นะฮะเลี้ยวแบบ servo นะค่อยๆเลี้ยวได้ แบบนี้นะฮะ อ่าเลี้ยวเป็นเลี้ยว servo เดี๋ยวให้ดูตัว servo ด้านล่างนะครับ นี่สังเกตตัว servo นะครับ นี่นะฮะ servo นะฮะ เลี้ยวตามมือได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวลองดูตัวเร่งนะฮะเร่งเป็นแบบเร่งเร็วตามมือหรือเปล่า นี่นะฮะเร่งเร็วตามมือเหมือนกันนะครับ เหมือนรุ่นก่อนหน้านี้นะฮะทั้งหมดเลย อ่านี่ครับก็เป็นรถที่แบบสไตล์ไม่ได้แบบเร็วฉุดฉาดปิดปาร์ตนะครับจะเป็นแบบสไตล์แบบออฟโรดป่ายป่ายปีนนะฮะตัวนี้นะฮะความเร็วก็อยู่ประมาณเท่านี้ อ่าตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ MN เก้าแปด นะครับ เป็น Jeep Land Rover นะครับ สไตล์ออฟโรดหนึ่งต่อสิบสองนะฮะกล่องหน้าตาแบบนี้นะครับก็ถ้าท่านใดดูอยู่นะครับสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เข้ามาที่ ร้าน เอส วาย เอ็น เค นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สามนะครับ หก หนึ่ง สาม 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 หนึ่ง เก้านะครับหรือว่าจะสั่งซื้อผ่าน ไลน์ ก็ได้นะครับแอดเบอร์เมื่อกี้นะครับหรือว่าเราจะมีลิงก์อยู่ที่ใต้ YouTube นะครับเป็นลิงก์ร้าน ของเราใน Lazada Shopee สามารถสั่งซื้อได้เลยอัตโนมัตินะครับนะครับก็ วันนี้อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ที่เพจของเราด้วยนะครับร้านของเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปคลิปใหม่ของเรานะครับโอเคครับขอบคุณครับ